บ้าอะไรอะ Perfect score วู้เป็นไงล่ะไอ้เชี่ยตกใจหมดเลยตัวอะไรอะ เพื่อนกันป่ะเนี่ย ฮะ เพื่อนกันป่ะ เหยียบแม่งเลย <laughs> What the fuck ไปขวา โอ้โห ช่วงแรกน่ากลัวจัด แล้วแม่งก็ บอกว่า break space มันบอกให้เราเบรกเราบอกให้เราเบรกเบรกทำไม เบรกทำไม บอกมาก่อนเบรกทำไม เบรกทำไม ไอ้เชี่ยเบรก เบรก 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 เบรกแล้ว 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 อย่าเอาอย่างนี้ อย่า อย่า อย่า